อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะมาช้าแต่มานะทุกคนจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะคะตัวอย่างเกมนะคะ Cookie Run Tower Adventure กันนะคะ อันนี้เนี่ยเซฟก็ test นะคะในระบบของAndroid นะคะในมือถือเนาะอาจจะมี lag บ้างเล็กน้อยนะคะ มือถือของเซฟแบบอาจจะแบบรุ่นไม่ได้แรงเวอร์นะทุกคน อันนี้นะคะที่จริงแล้วเนี่ยเซฟอัดตัวอย่างเกมตั้งแต่เข้ามาเลย ซึ่งใช่ค่ะไฟล์เซฟหายนะทุกคนก็เลยเอาเป็นเลเวล2ไปก่อนนะคะ ภาพน่ารักมากๆเลยนะทุกคนอันนี้คือคุกกี้นะคะที่คิดว่าอาจจะเปิดตัวนะคะ ในวันที่ 26 นี้เนาะก็จำนวนคุกกี้จะมีประมาณนี้ค่ะรูปแบบ gameplay นะคะค่อนข้างสนุกเลยเล่นกับเพื่อนก็ได้นะคะ หรือเล่นคนเดียวก็ได้เช่นกัน ตรงนี้เนี่ยมีการอัพเลเวลได้นะคะ มีการ์ด artifact เนาะที่ให้เราเนี่ยนะคะได้อัปเกรดทั้ง skill ของเขาพื้นฐานนะคะ มีอุปกรณ์ใช้งานและนี่คือคุกกี้ที่จะเข้ามาในรอบนี้นะคะ ซึ่งใช่ค่ะทุกคนขนาดนะคะ เป็นตัวอย่างเนาะเซฟยังเกลือเลยนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะโหมดเนื้อเรื่องนะคะ มีทั้ง single player นะคะ แล้วก็ multiplayer เนาะเล่นกับเพื่อนก็คือตอนนี้นะ ตอนนี้มี 2 คนเนาะกับเล่นคนเดียวนะคะ แบบคนเดียวเลย อันนี้นะคะเซฟผจญภัยมาประมาณนึงแหละนะคะ แล้วใช่ค่ะทุกคนเราจะมีในส่วนของน้องคุกกี้นางฟ้าหนึ่ง เอาละค่ะ ถ้าเริ่มต้นเล่นแรกนะคะ จะวางคุกกี้ได้ 1 ตัวเนาะแต่นี่เซฟได้มาประมาณนึงแล้วนะคะ ก็จะปลดล็อกให้วางคุกกี้นะคะ ที่เราสุ่มเนี่ยมานะคะ 3 ตัวนะปัจจุบันเนาะซึ่งแต่ละตัวนะคะมันจะมี skill ของมันอยู่เนาะซึ่งเราสามารถสลับแต่ละตัวนะคะ มาเล่นระหว่างรอ cooldown skill ก็ได้ ตรงนี้นะคะสามารถกด auto หรือกด ข้ามก็ได้นะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะอันนี้นะคะตัวอย่างของเกมนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะที่วิ่งไวนะคะ แล้วก็สายฟาร์มกล่องนะทุกคนนะคะ ก็กดคลิกนะคะฟาร์มตรงนี้ได้เลย เราจะล็อกนะคะ monster นะคะที่หน้าจอก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งตัวเซฟที่เซฟใช้นะคะ น้องหมากฝรั่งเนาะตรงนี้เนี่ยน้องก็สามารถยิงระยะไกลได้นะคะ จะมี ulti skill นะคะ คือลูกโป่งนะคะ หลาย ๆ ลูกเนาะอันนี้เป็น skill นะคะมาติด skill ที่แบบแรงกล้ามากๆนะคะ จะอยู่ขวามือสุดเลยนะคะทางขวาบน ซ้ายเขาใหม่ทีนึงก็จะเป็นเหมือน skill เดี่ยวนะคะที่ใช้งาน ตรงนี้เนี่ยถ้าอยากจะเก็บ ข้างบนนะคะ ตรงนี้พัดลมมันจะพัดให้ลงมาข้างล่างนะทุกคนนะคะ ก็ต้องแบบว่ารอมันหยุดถึงจะไปได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเราตกน้ำนะคะ เลือดลดค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็มันจะมีระยะเวลานะคะจากอยู่ทางซ้ายมือข้างบนด้วย ทางขวามือนะคะ จะเห็นว่ามีคุกกี้นะคะ ที่เราเอามาด้วยเนี่ย3ตัวสามารถสลับผลัดเปลี่ยนกันได้ค่ะ มันก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะคะที่เซฟหยิบมาเนาะเขาสามารถนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้มันจะให้ดูด้วยนะว่า ulti เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยพร้อมใช้แล้วหรือยังนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ต้องเดินนะคะ ตาม map ไปเรื่อยๆค่ะ มันจะมีนะคะปุ่มใดๆเนาะให้เราได้ลองกดดูนะคะ เพื่อเราเนี่ยทำการเก็บนะคะ ตรงนี้มันไม่ได้ fix เนาะว่าจำเป็นจะต้องเก็บน้องหมีกี่ตัวนะคะ หรือจำนวนเหรียญเท่าไหร่ แต่นี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราได้หมีเนาะเราจะได้ไปปลดล็อกนะคะ หรือแลกของต่างๆได้ค่ะ อันนี้นะคะเซฟก็จะใช้ ulti ไปเลยนะคะใน ulti ก็มาแล้วนะคะ ของน้องฝรั่ง ใช่เซฟยังไม่ได้ epic เลยทุกคนนะคะนี่ถ้าเกิดเราโดนกับดักเราก็จะเลือดหายนะคะ หรือถ้าเราตกระหว่างทางก็เลือดหายเช่นกัน เนื่องจากว่าเซฟเป็นสายฟาร์มนะคะเซฟก็จะตีกล่องทุกกล่องนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าบางทีมันจะได้เลือดเติมเลือดด้วยนะทุกคนนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ ตก map นะคะได้นะ ตรงนี้ค่ะถ้ามีนกกระจิบอยู่ตรงนี้นะคะเซฟเรียกว่านกกระจิบเนาะทุกคน มันจะมีกล่องค่ะที่เราเนี่ยอาจจะได้ทั้งเพชรหรือของนะคะต่างๆในนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดปุ่มด้วยนะทุกคนถ้าเรากดแค่กล่องเนี่ยไม่ติดนะคะ กดที่มันเป็นโจมตีเนาะมันจะเป็นปุ่มเหมือนกับกดปุ่มลงนะคะ จะได้ตรงนี้ไป นี่ค่ะ การขึ้นบันไดเนาะก็กดปุ่มค่ะมันจะขึ้นบันไดมาทันที ซึ่งตรงนี้เนี่ยเซฟสามารถลงไปเอาหมีข้างล่างได้แต่เซฟรีบทำให้มันภายในระยะเวลาเนาะเซฟจะแบบช้าไม่ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถวิ่งวิ่งหลบๆนะคะ monster เนี่ยได้เลย เซฟก็แบบเอากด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 อย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้คือจะเล่นในมือถือเนาะเซฟรู้สึกว่าถ้าเล่นใน iPad เนี่ยน่าจะแบบค่อนข้างดีแล้วก็ลื่นมากๆนะคะ มันจะแบบไวแบบสับมากๆเลยทุกคนนะคะ แล้วมันก็จะบังคับเนาะว่าแบบให้เราเนี่ยวิ่งอะไรใด ๆ ไปทางไหนนะคะ นี่ระวังนะคะนี่ค่ะใช่ค่ะเซฟเลือดลดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะแบบค่อนข้างบังคับทิศทางอาจจะยังไม่ค่อยคล่องเนาะเพราะเราเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ซึ่งใช่ค่ะเห็นกล่องไม่ได้นะคะ จะต้องตีทันที <laughs> เพื่อนสามารถให้มันไวๆก็ได้นะ คือมันจะลงซ้ำเนี่ยหลายครั้งก็ได้นะเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าเราจะปลดล็อก achievement นะคะ อะไรบ้าง นี่คือบอสแต่ละตัวนะคะเหมือนมนุษย์อย่างนี้เราก็เดินเดินวิ่งวิ่งค่ะ ค่อยใช้ ulti อะไรก็ได้เนาะ skill ulti แล้วก็วิ่งไวนะคะ อันนี้คือถึงเส้นชัยเรียบร้อยค่ะ บอกเลยนะคะ ตัวเกมน่ารักมากทุกคน ถ้าทุกคนเห็นตอนสุ่มกาชาคือแบบว่า คือดีมากๆ ตรงนี้เราสามารถกด auto เพื่อเราจะอ่านเนื้อเรื่องก็ได้นะคะ แต่เซฟอยากกด skip ไปบางที <laughs> นะคะ อันนี้แบบอยากให้ทุกคนเห็นก่อน อันนี้คือรางวัลนะคะ หรือ item ที่ได้เนาะมันจะมีทั้ง EXP นะคะ เลือดหลอดเติมพลังนะคะ หลอดเติมพลัง EXP ของตัวคุกกี้ เติม EXP ของมันมีได้แต้ม EXP ของเรานะคะ ของที่ใช้นะคะ อุปกรณ์สวมใส่เนาะ อารมณ์เหมือนกับเล่น PUBG อะทุกคน เราจะมีอาวุธเนาะนะคะ มีหมวกด้วยนะทุกคน เซฟเห็นว่ามันมีหมวกแวบๆนะคะ มันสามารถอัปเกรดได้ ตรงนี้เนี่ยเซฟก็ยังติด tutorial อยู่นะคะ มันสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้ ความตึงความไม่ตึงเนาะอยู่ตรงนี้เลย <laughs> นะคะ นี่แล้วมันมีให้หมวกให้ใส่ด้วย ตอนนี้เซฟน่าจะยังไม่ได้หมวกนะคะ นี่เนาะแต่ละตัวนะคะ ที่จริงเราไม่ควร up level ก่อนก็ได้เนาะเราได้ epic ก่อนซึ่งเซฟเกลือค่ะ อันนี้นะคะมันจะมีขึ้นเพื่อนแนะนำให้ด้วยหรือเราจะ search หานะคะจาก MID ก็ได้ค่ะ หรือเราเนี่ยจะสร้างห้องนะคะที่เล่นกับเพื่อน 2 คนเนาะแล้วก็ก๊อปโค้ดนะคะไปหากันอีกทีนึงได้เป็นโค้ดปาร์ตี้นะคะ อันนี้เซฟก็ add เพื่อนไปก่อนนะคะ ให้เห็นว่าแบบ multi เนี่ยเป็นยังไงนะคะนี่เห็นไหมมีการสร้างปาร์ตี้กิลของฉันนะคะกันเพื่อนๆและของรางวัลที่ได้รับค่ะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนคุกกี้กันได้นะคะ เซฟก็นั่นแหละค่ะขยัน up level นะคะ ให้น้องแบก นี่เราจะมีขวดที่ได้รับนะคะ มันจะได้รับจากการลงด่านต่างๆเนาะทุกคนนะคะ แต่ละ episode นะคะ นี่นะคะ การเลื่อนระดับคุกกี้น่าจะเป็นจำนวนดาวนะคะนี่คุกกี้ที่เซฟมี ซึ่งอยากได้ epic อ่ะ <laughs> เล่นจริงนี่น่าจะเจอแน่นะคะ อันนี้อาจจะยังแบบค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะทุกคนอันนี้นะคะเห็นไหมคะ แบบปาร์ตี้เนี่ยมันจะมี ID หรือโค้ดปาร์ตี้นะคะ ให้เพื่อนเนี่ย add เพื่อนเข้ามาได้ อันนี้ของเซฟเนี่ย add ได้มากถึง2คนนะคะ แต่อนาคตน่าจะแบบ4คน 5 6 คนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้แบบมันรุมมาตุ้มกันนะคะ อันนี้จะต้องมีเพื่อนด้วยเนาะถ้าไม่มีเพื่อนเล่นไม่ได้นะคะ ต้องออกไปเล่นแบบ คนเดียวแบบว่า single player เห็นไหมทุกคนโหมดเยอะมากนะคะ รอยยงรอยแยกคือเยอะสุดๆอันนี้นะคะคือใช่ค่ะเผื่อใครสายเติมเนาะก็แบบจะมีแบบ part ให้ดูด้วยซึ่งน่ารักสวยอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเงินวอนให้เห็นค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวน่าจะต้องรอ patch มาเนาะ อันนี้ก็แบบลงแบบเติมใดๆเล่นนี่นู่นนี่นั่นนะคะใช้เพชรซื้อ หรือแบบคูปองนะคะ สุ่มกระชงกระชา เซฟก็ปลดล็อกตรงนี้นะคะ ไกด์การผจญภัยเนาะถ้าเราปลดล็อกแต่ละระดับเนี่ยน่าจะได้เพชรค่อนข้างเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ เพราะว่าเกมมันใหม่อยู่แล้วเนาะทุกคนเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ อันนี้ที่เซฟได้ตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็น guest นะคะ จะยังไม่ได้แบบเป็น ID จริงๆของเรา อันนี้ก็ร้านนะคะที่แลกเยลลี่หมีเนาะว่าทำไมเนี่ยเราถึงจะต้องเก็บนะคะในส่วนของเยลลี่หมีมานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มันจะมี quest นะคะปลดล็อกต่างๆแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ stage บาง stage มันไม่ใช่แค่การผจญภัยไปเรื่อยๆ แต่มันจะมีนะคะเหมือนนี้ค่ะ เหมือนอารมณ์สนามมวยทุกคน เรานะคะจะได้อยู่ในสถานที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็มอนจะ summon ออกมาทั้งหมด 3 wave ด้วยกัน เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ โดยคุกกี้ 3 ตัวที่เรามีนะคะ ซึ่งใช่ค่ะคุกกี้นางฟ้าเซฟเอามาเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้หมากฝรั่งแบ่งเนาะกับน้องอีกตัวหนึ่งนะคะไม่ลืมชื่อน้องอีกตัวหนึ่งอะแต่น้องน่ารักเหมือนกันนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเซฟก็จะทำอะไรรู้ไหมทุกคน วิ่ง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 ค่ะ มันตีใกล้อ่ะเราก็วิ่งตีไกลๆนะคะ เพิ่มเลือดไปอ่ะไปไป รอ skill เรา cooldown พอดี wave ถัดมา มันจะมาแล้ว บางทีเราไปให้มันกองอยู่ตัวเดียวกันก็ได้นะทุกคนกองอยู่รวมๆกันนะคะ แล้วเราก็ช่วยใช้ skill หรือ ulti เห็นปะ นี่มันไหลเรื่อยๆ มันโดนพื้นหมากฝรั่งทุกคนมันโดน damage อันนี้เราเก็บหมีนะคะ เยลลี่หมีเนาะแล้วก็ไปเข้าเส้นชัยกันได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมมันมี achievement นะคะที่ต้องเคลียร์นะคะภายใน 1 นาที 30 วินาทีนะคะ อันนี้ก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว complete นะคะ อยู่ที่คุกกี้ที่เราใช้ด้วยเลยเนาะอันนี้นะคะ ใน stage นี้เนาะเซฟก็ได้รับ item ไปนะคะ ครบเลย จะลองใหม่ก็ได้เนาะ มันจะมีแบบหัวใจนะคะ ที่แบบให้เราเนี่ยเอามาลงตรงนี้เนาะ น่าจะแบบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปูนๆนะคะ แล้วก็รถไฟเนาะจะเป็นตัวนำทางให้กับเรานะคะ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นในโหมด normal ซึ่งใช่ค่ะ อนาคตน่าจะมีระดับ hard นะคะ น่าจะมีแน่นอน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่เซฟลองลง ซึ่งโหมดมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยทุกคนนะคะ อย่าลืมรับของรางวัลนะคะ หรือแลกของรางวัลต่างๆด้วยเนาะ ใช่ค่ะ ซึ่งเซฟเนี่ยจะไปสุ่มหาคุกกี้นะคะ สุ่มหาคุกกี้กันนะทุกคน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือการสุ่มกาชานะคะ มันจะมีปลดล็อกนะคะ รางวัลต่างๆด้วยเนาะทุกคนก็อย่าลืมกดนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดแดงๆ ซึ่งถ้าเราเห็นจุดแดงๆไม่ค่อยได้เนาะ เราก็อย่าลืมกดทุกอันเลยนะคะ มีการส่งอีโมจินะคะ เล่นกับเพื่อนก็อาจจะส่งให้ได้ ประมาณนี้ ซึ่งนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะมาสุ่มคุกกี้ด้วย ใช่ค่ะในเมื่อสายกาชานะคะเข้าเส้นอย่างเราเนาะแล้วตัวของรสครีมโซดาน่าสนใจมากแต่ว่ามันไม่มีเพชรค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเรามาสุ่มแบบของฟรีกันก่อนนะคะ แต่ที่ตั๋ว ปักเขาให้เฮ้ยเป็นลูกคุกกี้เหมือนมันจะสุ่มมากเลยทุกคนถ้าเป็นลูกคุกกี้นี้น่าจะได้ คุกกี้แหล่นะคะมา เซฟไม่รู้ว่าเป็น epic อ่ะมันได้เป็นลักษณะไหนเพราะอะไรมันไม่เคยได้เลย งองแงจริง นี่โคตรเท่ แต่เยอะไปละเอาแหละ3ตัวรวด อุ้ยนี่ไงน้องนี้นะคะที่เซฟอัพ รสกวาแบกอุ้ย กวาแบกีเหรอ น้องกีเราจะเรียกน้องกีอย่างเดียวไม่ได้นะ <laughs> อันนี้นะคะคุกกี้ซอสพริกเนาะ ลูกสาวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบนางฟ้านะคะนี่หมาป่าเท่นะทุกคน นี่คุกกี้หมาป่านะคะอย่างเท่ เราจะเรียกน้องกวางหรือเราจะเรียกน้องกีอะให้เลือก อุ๊ยแต่อยากได้ข้าวลายด้วยอะ อันนี้ปักเขาให้นะคะไม่เป็นลูกคุกกี้แต่เป็นลูกหมี น่าจะได้พวกเศษเนาะทุกคนแบบไม่ได้คุกกี้เยอะอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะเซฟยังไม่เคยลองดูเลยว่าแบบมันต่างกันยังไงนะคะแบบเรา spoil หรือมันหลอกเราเฉยๆทุกคนที่มันไม่มีอะไร <laughs> อ๋อได้เศษเยอะ อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะเท่มาก แต่เราไม่ได้ไปแค่1ตัวอย่างเมื่อกี้หรือ3ตัวขึ้นไปจะเป็นรูปคุกกี้ นี่ ไม่น่าจะเกี่ยวละไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรเนาะที่เป็นรูปคุกกี้นะคะหรือ4ตัวหรอขึ้นไปอ่ะอาจจะเป็นไปได้ อันนี้นะคะจากที่เราสุ่มกันมาเนาะก็จะภาพกราฟิกนะคะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีเลเวลรถไฟนะคะที่จะปลดล็อกนะคะต่างๆให้ด้วยเนาะซึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยยังสามารถนะคะลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้ทันเนาะแล้วเราจะได้เล่นกันวันที่ 26 มิถุนายนนี้พร้อมๆกันนะคะในรูปแบบตัวเต็มนะคะแล้วก็น่าจะได้เล่นนะคะกันเยอะแยะมากๆเลยบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทุกคนในคอมเนี่ยเซฟยังไม่ test นะคะแต่เนี่ยเซฟลองเล่นในมือถือดูเนาะมันก็ไม่ได้ lag นะคะขนาดนั้นเนาะมันเล่นได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าอนาคตนะคะแบบรูปแบบเต็มอาจจะลื่นกว่านี้ก็ได้เนาะอยู่ที่การตั้งค่าด้วยนะคะวันนี้เซฟไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ อ่ะแล้วมันมีอีกโหมดหนึ่งทุกคนนะคะ เมื่อเซฟลองเล่นมาเรื่อยๆเนาะ มันเป็นโหมดแบบเหมือนลงเขาเรียกไงอะถ้าเราตีว่าเป็น CookieRunKingdom มันจะเหมือนแบบ เขาเรียกไงอะ ที่เล่นเป็นรายวันอะทุกคน <laughs> ที่เอาผงคุกกี้มาอัพอะไรเงี้ยคล้ายๆเลย ถ้าระดับ S บวกจะปลดล็อกภายใน โอ้ไวมาก ดูทุกคนมันมี ranking ให้ด้วยนะคะ อันนี้เซฟก็ตีตีวิ่งวิ่งเพราะว่าอะไรไอ้น้ำผึ้งเนี่ยอีผึ้งตัวเนี้ยมันแบบว่า มันถูกเรียกออกมาใช่ไหมแล้วมันไปเพิ่มนะคะ เลือดให้กับรังรวงผึ้งหกเหลี่ยมด้วยอะ่ะ ซึ่งเซฟก็จะต้องเคลียร์ทั้งมอนที่เดินตามแล้วก็เนี่ย ตัวที่แบบเพิ่มเลือดให้อยู่ดูซิมันเพิ่มเลือดอีกแล้ว S บวกเซฟน่าจะไม่ได้นะทุกคน <laughs> น่าจะแบบเอาระดับ S ไปก่อนนะคะที่จริงเราสามารถสลับนะคะ ตัวของคุกกี้มาลงได้ ถ้าไม่ผ่านแล้วเป็นอะไรไหมใช่ไหมคะ ไม่ผ่าน ก็ลงใหม่นะคะ อันนี้คือเซฟลองลงครั้งแรกเนอะทุกคนแบบไม่ได้เปลี่ยนคุกกี้นะคะ อยู่ที่อัพเลเวลด้วยนะคะ ของเซฟอาจจะแบบไม่ค่อยได้อัพเลเวลด้วย เนี่ยเซฟเคลียร์ไม่ทันเนอะทุกคนถ้าไประดับ C นี่คือไม่ผ่านแล้วนะคะ 4 3 2 1งี้ไม่ทันนะคะลองลงใหม่ได้นะคะ นี่เวลามัน fail มันก็จะขึ้นตรงนี้เนาะซึ่งเราจับไม่ได้ของนะคะ ลองลงใหม่ได้ซึ่งหัวใจที่ใช้แอบเยอะ อ๋อ ใช่เซฟพูดถึงประกาศจับทุกคนคล้ายๆกันเลยนะคะ นี่เป็นประกาศจับเวอร์ชันAdventure นะคะ Adventure เราเอาใหม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราเพิ่งเริ่มเล่น ไปค่ะหมาป่าก่อนเลยแปลงร่างปึ้ง มันลดไวอยู่นะ นี่มันตีรอบข้างได้ด้วยอ่ะ กำจัดไปแล้วก็แปะไปนะคะ เซว่าหมาป่าเก่งกว่าปะเนี่ย <laughs> อุ้ยเลือดมันลี ไปขวนพึ่งนะคะ ไม่สนอะไรแล้วจะขวนตรงนี้มันลดเยอะอยู่นะ แล้วพอไม่ได้เป็นหมาป่าแล้วชอบ <laughs> กลับมาร่างเดิมเหลือเกินอันนี้นะคะก็คือพยายามใช้อันตินะคะเรื่อยๆที่จริงถ้ามีอันติ3ตัวเลยอะเซฟว่าน่าจะโอเคนะแต่เซฟอะนั่นแหละเอาน้องตัวอื่นมานะคะแบบไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็กดรับที่หนึ่งนะคะมันได้ของครบเลยทุกคนนะคะซึ่งมันค่อนข้างดีนะคะเราไม่ต้องเป็นต้องกดทีละอัน อันไหนเราเคลียร์ไวนะคะจะได้ของค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถนะคะปั๊มในส่วนของขวดยา EXP นะคะได้ค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราจะได้เล่นกันนะคะ ก็ยังไงก็มารอนะคะ เล่นกันนะวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยล่ะเดี๋ยวเซฟจะแปะนะคะ ลิงก์นะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะ วิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะ อย่าลืมล็อกอินกับเมลนะคะ ที่ใช้งานเนาะจะเป็นเมลที่ผูกกับ Kingdom ก็ดีนะคะ หรือเป็นเมลไหนก็ตามเนาะแล้วก็เลือกนะคะ Android กับ iOS นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมตรงนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย